น้องไปฝึกงานว่าเหมือนเพื่อนที่โรงเรียนถาม
ครับ ครับดีดีเพราะว่าจริงๆเราเขาเป็นเด็กอ่ะ แล้วแล้วเราก็บอกเขาว่าแล้วแล้วหนูตอบว่ายังไง บอกว่าหนูตอบว่าเนี่ยก็ไปฟังเพลงรักไม่ช่วยอะไรเลย แล้วเราก็ถามเขาฟังแล้วรู้เรื่องเหรอบอกรู้เรื่อง เพราะว่าหนูฟัง Spotify แล้วมันจะมีเนื้อ
อ่าอ่า
เขาเป็นเด็กอินเตอร์เขาก็จะอ่านเนื้อบอกอ่าเนี่ยเดี๋ยวหนูไปเล่นละครเนี่ย เดี๋ยวเล่นกับฟ้าโปรด ลูกบุญธรรมของของพี่นัทเขาก็มีอะไรก็คุยกับเขาสิ แล้วก็พูดกับเขาอย่างนี้เขาก็ไปถามเขาถามน่ารักดีอ่ะคือจริงๆแล้วผมว่าความความเป็นเด็กแล้วเขาอยากรู้เขาอยากรู้จริงๆแล้วเขาก็เหมือนเล่าสู่กันฟังแล้ว แล้วทางมีเรียเองเขาก็บอกว่าอ่าแล้วแล้วแล้วบอกเขาว่ายังไง ตัวเขาก็ตอบของเขาเอง ซึ่งผมว่ามันมันก็เป็นคำตอบที่เฮ้ย ใช้ได้อ่ะ
จริงๆพี่เต๋าได้เล่าให้ลูกฟังก่อนหน้านี้ก่อนที่เพื่อนเขาจะมาถามไหมคะว่าเออพ่อเคย
ดี
หรือแค่เล่าเรื่องในแค่เนื้อเพลง
โอ้ยเขารู้อยู่แล้วฮะเขารู้อยู่แล้วเพราะว่าเขาโตแล้วอะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพวกนี้มันอยู่ใน ใน
โซเชียล
อินเทอร์เน็ตอยู่อะไรอยู่แล้วเขาก็อ่านเขาก็เขาเคยถามผมตอนเด็กๆ ผมก็บอกวันหนึ่งแบบโตขึ้นมาแล้วเขามีความคิดความอ่านแล้วจะเล่าให้ฟัง คือตอนนี้เล่าไปเขาไม่เข้าใจ แต่พอเนี้ยเขาได้มาเจอเขาได้ทำงานร่วมเขาได้เจอผมนะครับ ได้เจอได้เจอเมียผมยุ้ยนะครับ แล้วเขาสองคนอยู่แล้วก็นัดก็อยู่อย่างเงี้ย ผมว่ามันเป็นแบบสิ่งที่มันเจอกันมันคือมิตรภาพของความเป็นเพื่อน แล้วเขาก็รู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ แล้วเวลาเวลาผมไม่อยู่เงี้ยแล้วเขาไปเจอกันเองเนี่ยเขาก็จะเรียกกันมาถ่ายรูป แล้วเขาก็จะส่งมาให้ผมดูป้าป้าวันนี้หนูเจอพี่นัท
เออเรียกพี่นัทเหรอ
พี่นัทพี่นัทเหรอ
ใช่ เด็กมันอยู่เป็นไง
อ่ะเรียกพี่นัทแต่คลิปที่เขาถามมันคือเป็นไวรัลทุกคนยิ้มไปกับคำถามคำพูดของเด็กที่รู้สึกว่า
ใช่ใช่แล้วไม่คือคำถามเนี่ยที่เพื่อนเพื่อนเขาที่โรงเรียนถามมาผมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งคือเด็กอยากรู้เขาก็ถาม ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันถูกต้องแล้ว แต่การตอบของลูกผมว่าเฮ้ยแล้วผมแล้วผมชอบแบบ เวลาผมไปเล่นคอนเสิร์ตเงี้ยผมก็อาจจะแบบเหมือนเป็นมุกแบบเออร้องรักไม่ช่วยอะไรเลยท่อนฮุกก่อนจะเข้าโลกทั้งใบ บอกเนี่ยก่อนที่จะแบบไปเพลงนี้เรามาฟังเพลงนี้หน่อยไหมแล้วคนเขาก็จะเฮฮามีความสุขแล้วจริงๆแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่า หลังจากที่ที่คอนเสิร์ต อ่าแกรมมี่ อาร์ เอส แสดงไปที่เป็น เก้าสิบ Anniversary เนี่ย ก็ก็ทุกคนก็จะได้เห็น moment ของความเป็นเพื่อนจริง
เคยคิดไหมคะว่าลูกลูกจะต้องเจอ
อย่างนี้แสดงว่าเขาก็
ๆ อะไรนะครับ
คำถามแบบนี้เคยคิดมาก่อนไหมว่าลูกจะต้องเจอคำถาม
มันไม่ได้เป็นความไม่มีความรู้สึกว่ามันมันดูน่ากลัวหรืออะไร คือจริง ๆ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติอะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเขาก็รู้อยู่แล้ว
แต่นะวันนี้เขาเป็นเพื่อนกันเลย
คือยังไงนะฮะ
หมายถึงเขาเป็นเพื่อนกันเลยลูกอ่ะ
อ๋อเขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วฮะ เพราะว่าอย่างฟ้าโปรดเนี่ยเขาเขาเป็นลูกของแตนลูกพี่ลูกน้องของน้องนัท
อ๋ออ๋อ
อย่างเงี้ยแล้วเขามาเล่นละคร
จนสนิท
แฟนฉันด้วยกัน แล้วเขาก็สนิทกัน แต่ว่าฟ้าโปรดจะเป็นแบบอายุน้อยสุดอะ ประมาณเจ็ดเจ็ดขวบแปดขวบ แต่ว่าอย่างอย่างสุขใจเขา กำลังจะสิบสามอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนพี่พี่ใหญ่อะเขาทำตัวเป็นแจ็คหัวโจกเออดูแลน้องๆอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วมันมีสิ่งที่ดีแล้วเวลาเราฟังคำตอบขนาดผมเป็นพ่อเขาอะ ผมฟังคำตอบเขาแล้วแบบเฮ้ย ใช้ได้อะเออเขามีมีความคิดที่เป็นของเขาแล้วผมผมพยายามบอกทุกอย่างว่า ทุกอย่างมันต้องมีความพอดีอะมันมันไม่มากเกินไปมันไม่ไม่ไม่น้อยเกินไป ทุกอย่างมันต้องพอดีแล้วก็ มีความสนุกได้แต่ไม่ได้ก้าวร้าวแล้วแล้วเขาก็เขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่า ตอนนี้ผมปล่อยให้ ให้เขาไปเล่นละครเนี่ยคือคือก็ให้โอกาส แล้วก็บอกว่าถ้าทำต้องทำให้ดีที่สุดแล้วเขาก็ทำได้ดีจริงๆ
จริงๆมีเรามีบอกเขาไหมครับว่าเออเป็นลูกเต๋าสมชายต้องยังไงเขามีความกดดันตรงนี้ไหมพี่เต๋า
เขารู้อยู่แล้วครับเขาเป็นลูกเต๋าสมชายต้องบอกด้วยเหรอ
ไม่เขามีความกดดันไหมว่าเออพ่อเราคือเต๋า
ไม่หรอก
ถ้าเขาทำอะไรไม่ดีเออชื่อเสียงพ่อเขา
สมชาย
มันเขาก็ทำดีหมดนะไม่เห็นเขาทำอะไรไม่ดีแต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือคือคนเป็นพ่อเป็นแม่มันก็ต้องแบบ
เออ
มันต้องดูแลลูกในทุกๆด้านเขาจะออกไปข้างนอกโดยที่เราไม่อยู่ว่าผมก็ทำงานเยอะผมก็ปล่อยให้ให้ยุ้ยเมียผมเนี่ยเป็นคนพาเขาไปเลยแล้วผมเนี่ยสองเดือนนั่นนะผมก็ขับรถไปถ่ายละครเองอย่างพรุ่งนี้สุขสมใจมีงานน้องก็ขอไปด้วยก็ให้ให้ให้ยุ้ยพาไป
อืม
ให้เมียผมพาไปตัวผมพรุ่งนี้ก็ถ่ายละครเองเพราะว่าจริงๆมันเขาเขาอยู่กับ พ่อแม่แล้วเขาก็รู้สึก มั่นใจรู้สึกปลอดภัยอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกคือเราเป็นพ่อเป็นแม่เราควรจะต้องดูเขาในในทุกๆเรื่อง
อืม
ในในในทุกๆเรื่องจริงแล้วเวลาเขาไปเจอคนเยอะๆอ่ะมัน คือผมรู้อ่ะผมเคยเป็นเด็กมาก่อนผมเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนเวลามันอยู่ด้วยกันเยอะๆแบบเด็กๆแล้วมันเหมือนแบบ คึกอ่ะมันก็มีแต่อันเนี้ยไม่เป็น หรือว่ามันมีปัญหาอะไรนิดๆหน่อยๆเขาก็จะมามาบอกเราเราก็จะอธิบายว่าตรงนี้เพื่อนนี่นี่ข้อนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่ารวมกันแล้วคือคือสิ่งที่ดีแล้วแล้วผมมาให้เขาเป็นนักกีฬามันตั้งแต่เด็กเขาเป็นนักบาสเกตบอลของโรงเรียนการที่เขาได้เป็นนักนักบาสเนี่ยเขาจะมีระเบียบวินัยหนึ่งคือมันต้องมีการฝึกซ้อมสองในเรื่องของสปิริตในการเป็นนักกีฬาเนี่ยกับการเล่นกีฬาที่มันเป็นคนหมู่มากเขาบาสมันห้าคนหกคนทีมเป็นสิบคนอย่างเงี้ยเขาได้อยู่กับคนเยอะๆแล้วแล้วมันต้องดูว่าตรงไหนเนี่ยถ้าเราเห็นรู้สึกว่าลูกเราแบบเฮ้ยอันนี้ไม่ดีไม่ควรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการอยู่หลายๆคนมันต้องมีความความรักกันความแบบ เขาเรียกเอื้ออาทรห่วงใยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วสำคัญคือสปิริตแล้วก็ เวลาเป็นนักกีฬามัน มันทำงานเป็นทีมอ่ะมันไม่ใช่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนักกีฬาแบบคนเดียวแบบ แบดมินตัน หรือแบบอะไรหลายๆอย่างนี่เป็นบาสไงซึ่งมันก็มันก็ไม่ช่วยได้เพราะจริงๆผมก็เป็นนักฟุตบอลแล้วมันก็ช่วยได้จริงๆ